ตอนทุกคนมาเล่นทะเลระวังแมงกะพรุนด้วยนะคะ ตอนแมงกะพรุนกัดให้เอาดินเหลวๆแบบนี้ ห้ามเอาดินทรายนั้นนะคะ ถ้าดินเหลวๆแบบ
นี่
น้ำนี่มันจะดีมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะนี่
มันจะทำให้เราไม่แสบด้วย ถ้าเอาดินอยู่บนบกมันจะไม่ดีทรายเนาะ อุ้ย อะไรเนี่ย ถ้างั้นเราไปเล่นดินทรายกันเลยค่ะ ดีค่ะพวกเราจะมาเพียงมาใจสตอรี่นะคะ วันนี้นะคะ เรามาเที่ยวทะเลกันนะคะไปกันค่ะ
ไหม ยัง สนุกไหมคะ
น้องมันบินไปนู่นทะเลดี เค็มมาก เค็มที่สุดในโลกเลยลองชิมดู ป้าบอกว่าหนูบอกเค็มมาก แบบเค็มดูนะเอามาชิมดู ชิมดูป๊าป๊าลองชิมดู
นะ โอเคมากเลย
ไปกัน เปรี้ยวมาก แบบเค็มอ่ะเค็มมาก ยาย ยาย
เดี๋ยว
ยายยายยาย น้ำขึ้นเยอะ น้ำขึ้นเยอะชอบยายเนาะ อุ้ย อะไรเนี่ย ถ้างั้นเราไปเล่นดินทรายกันเลยค่ะ มาเล่นเลยสองอัน อุ้ยมัน เจ๋พันสัก มีสองอันนะพี่จะเอาปลาหมึก เอาอันนี้พอเพียงที่ตากนะพี่จะดู เราลองดูกันนะคะ ตักดิน
แต่เป็นรูปอะไรดีนะ
ว่าเป็นรูปแมงกะ
รูปเป็ดแล้วนะของพอเพียงเป็นรูปเป็ดของพอใจล่ะ
พรุน
แมงกะพรุน
พอเพียงเป็นรูปเป็ด
นี่นะครับเวลาแมงกะพรุนกัดให้ทำยังไง
เอาดิน
เอาดินทรายมาถูแผลเวลาที่เวลากัดใช่ไหมแมงกะพรุน แมงกะพรุนนี่มีพิษแสบร้อนมากเลย
โอเคไป
ถ้ากัดต้องแสบต้องร้อน
อุ้ย
เด็กๆต้องระวังนะครับเวลาเล่นน้ำ
เดี๋ยวเราไปล้าง แมงกะพรุนก่อน ปั้นเป็ด
ถึงปั้นเป็ด
จะทำประชาน ถ้าประชานหนูจะทำประชาน หนูจะทำประชานนะคะ
แทนแทน เด็กพอเพียง
เดี๋ยวหนูจะทำประชานนะคะ เดี๋ยวเราจะทำลอกเกลือก่อน นี่
ขวดน้ำเราพอใจว่าน่ะ
อันนี้สีสั้น ป้ามันมีใครทำเป็นหนูเหรอ โอเค เราพลังเพียงจะทำสิ นี่ ธรรมชาตินะคะ นี่นะคะเราจะทำปราสาทกันนะคะนี่เพียงกำลังสร้างบ้านเป็ดอยู่เพียงกำลังสร้างเป็ดแล้วก็สร้างบ้าน ให้เป็ดสร้างมันอยู่ตรงนี้
นี่คืออะไรครับ
นี่คือปราสาทค่ะ เราก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ต่อไปเนี่ยที่ อันตรายป๊าป๊า ป๊าป๊าก็ออกจากน้ำ นี่นะคะก็คือแก้ว
อุ้ยระวัง
ระวังแก้วนะคะ เรายังไม่จบคลิปนะคะเราล้อเล่นเรานะคะจะเล่นน้ำทะเลอีกต่อ นี่แก้วนี้ มาค่ะมาค่ะคุณพ่อ
<laughs>
เอาไปถือไปหนึ่งสองสาม เอาเลยค่ะ หนึ่งสองสาม